พี่บอย แพ็คอะไรบ้างคะเนี่ย
โอ้โหวันนี้มีอยู่เยอะมากเลยล้อคู่ละ399นะครับล้อจอตา500นะครับมีนะครับมีตอนนี้ชุดสีออกด้วยนะครับมีชุดสีด้วยวันนี้ เองมาให้พี่ไงนะ ใส่ชุดสีกูก็ครึ่งวันแล้วอะ ดูดิชุดสีก็ออกนะครับชุดสีก็ออก อย่าลืมบางคนเขาเด้อ ตะกร้าหน้ายางนอกยางในแบตเตอรี่นะครับมีหมดทุกอย่างนะครับใครจะดูอะไรนะครับไปดูหน้าไลฟ์สดก็ได้นะครับไลฟ์สดน้องดีมไลฟ์อยู่หรือว่ามาทักหาแอดมินได้เลยนะครับแอดมินก็บริการตอบแชททั้งสองคนนะครับตอนนี้ standby ครบนะครับเดี๋ยวจะรีบแพ็คนะครับเดี๋ยวจะไปขึ้นเขาตอนนี้ 11:30 แล้ว ประมาณ11เอ้ยเที่ยงน่าจะเสร็จอันเนี้ย ใช่ป่ะแม่ เสร็จ นี่ถ้าใครสนใจนะครับก็สั่งสินค้ามาได้นะครับของเยอะมากเลยจะเอาอะไรก็ลองทักมาหาจะปั้นรถ นู่นนั่นนี่อะไรก็เยอะแยะมากมายมีรถขายด้วยนะ2 คันจัดไป